ดูบะหมี่ดูความกรอบนะ อือหือขยายเส้นให้ดู น้ำแดงๆแบบนี้ โอ้โห ดูเส้นดิ เฮ้ย กรอบหนักมากเลยครับ ขายสายบะหมี่นะ ร้านนี้บอกเลยว่าห้ามพลาด ลุยครับ พริกเขาใส่มาอร่อยมากแล้วบะหมี่โคตรกรุบเลยลุยครับ ของโปรดคุณไม่ดีเขาลูกชิ้นสาหร่าย คือมันแบบ มันหนึบจริงๆต้องตีหนึบมาก ยำเกี๊ยวกรอบเจ๊ปุ๋ยนะฮะดูหมูสับอย่างนี้แล้วก็พริกของทางร้านนี่นะฮะเป็นน้ำพริกซอสพริกที่แบบทำเองอร่อยครบรสมากๆฟังเสียงความกรอบนะลุยฮะ อื้อหือ โคตรได้เมนูนี้ ลุยครับ ร้านนี้โคตรเด็ดเลยนะฮะดูป้ายชื่อเลยก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาห้าแยกพลับพลาชัยเจ๊ปุ๋ยลูกชิ้นปลาทำเองลูกชิ้นสาหร่ายโคตรเทพแล้วบะหมี่กรึบมากมามาลุยกันบะหมี่กรอบๆสองก้อนของเราอืม บะหมี่โคตรกรึบร้านนี้บอกเลยอย่างพริกของทางร้านนะฮะสูตรของทางร้านเอง โอ้โหสามช้อนได้เลยครับ แซ่บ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 เออโอเค พร้อมลุยครับบะแห้งยำร้านบะหมี่เจ๊ปุ๋ยนะฮะ เฮ้ยคือจะบอกว่าเส้นบะหมี่เนี่ยเทพมาก กรอบแบบกรอบกรึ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 บเลยอะ สุดๆอื้อหือแล้วพริกที่เขาให้มานี้นะฮะไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยถ้าอยากเผ็ดค่อยเติมเข้าไปอะแต่เราชอบแซ่บๆใช่ไหมพริกก่อนลงพริกเพิ่มไปอย่างนี้ อือหือ โอ้ย บะหมี่ที่กรอบมาก อือหือ ลุยครับ อืม กรอบกรุบกรุบกรุบเลย อือพริกเขาใส่มาอร่อยมากแล้วบะหมี่โคตรกรุบเลยลุยครับ อือหือ อือหือ กรุบมากนี่ น้ำปลาเอง โคตรอร่อยเลยลุยครับ อือหือ ร้านนี้ ของโปรดคุณไม่ดีเขาลูกชิ้นสาหร่าย คือมันแบบ มันหนึบจริงๆต้องตีหนึบมาก อือหือ เหมือนมีน้ำซุปข้างในอ่ะ โคตรได้ อือหือ เฮ้ย ใครใส่บะหมี่นะร้านนี้แนะนำ ลุยครับ อืม อืม ผมครับ อือหือ น้ำหมี่น้ำก่อน เส้นเขา กรุบกรอบมากเวลากินนะฮะ ตัดพริกไป เป็นบะหมี่ลูกชิ้นปลาที่แบบ โคตรดีอ่ะลูกชิ้นก็ทำเองทุกอย่าง ร้านนี้รักมาก อร่อยดูบะหมี่ดูความกรอบนะ อือหือสยายเส้นให้ดู โอ้โหลุยครับ อือหือ สถานปัน ก็ได้เลย อร่อยจริง น้ำแดงๆแบบนี้ โอ้โห ดูเส้นดิ เฮ้ย กรอบหนักมากเลยครับ อือหือ ขายสายบะหมี่นะ ร้านนี้บอกเลยว่าห้ามพลาด ลุยครับ อือหือ เกี๊ยวปลา ลูกๆเต่งๆเลย ของเขาแต่ละอย่างนี่แบบลุยฮะ อือหือ มีวุ้นๆด้วย เดี๋ยวซื้อกลับไปฝากเมียด้วย ลูกชิ้นสาหร่ายโคตรเทพอันนี้ลุยครับ
มาด้วยก๋วยเตี๋ยวหลอด
เดี๋ยวหลอดเมนูใหม่ นำเสนอ โอ้โห เขาบอกว่าแหลมเลย อือหือลุยครับ อืม อร่อย เข้มข้น หวานกำลังดีแล้วเครื่องแน่น เฮ้ยอร่อยว่ะ อือหือลุยครับ สดกับ ด้านนี้ฮะ ข้าวต้มแห้ง เมนูใหม่เหมือนกันเป็นลูกชิ้นปลานะฮะและตัวซอสเนี่ยต้องราดเพื่อความแซ่บ นี่ลงไปแบบนี้เลย โหมีกากหมูมีอะไรยังไงเคี้ยวแบบกรุบกรับกรุบกรับนี่ที่บอกว่ากากหมูอ่ะเขาเจียวเองด้วยนะ อือหือดูความกรอบสนั่นฟันมา มามามา ลุยครับ อืม อร่อยมากอืมกากเจียวลงเยอะๆเฮ้ยร้านนี้เทพมาก ผมลูกชิ้นปลามา ลุยครับ อืม โคตรยอดก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาให้พระพาชัยเจปุยนะฮะร้านนี้อร่อยมากๆมาตามหน้าสายทางมาให้นะฮะสุดยอดครับโคตรเฉียบเลยเด็ด